สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสัปเหร่อครัวแตกนะคะ
เดี๋ยวหาสลักมาให้
นี่ค่ะ เริ่ม ประกอบแล้วค่ะ ใส่ชิ้นส่วนนี่ ฝา เอาฝาใส่แล้ว พรุ่งนี้เราเกี่ยวเลยค่ะ เดินได้แล้ว เรียบร้อย
ที่ถอดสายกลับ จะใช้สายพานดีกว่า ว่างก่อนว่างก่อน เอาตัวนี้มันอยู่ตรงเทิง
เอาอยู่เทิงติดเลย
อยู่เทิงเดี๋ยวพานอยู่ใต้นี่อีกขาหนึ่ง
ใช่เลย
ไปเลย
ใช่เลยนะ
มันมีหมองใส่สลักมาถึงไหม
มัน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 มาหอดอะไรมาตัวนี้วะ
ควรจะหนี
ใช่สลักมัน
เป็นทาง กินว่า
หมูชอบอุ่น สลักมันเปิดมาแล้วเป็นยี่นี่ ยัง
เอาขึ้นมา
เฮ้ย
มามา ชีวิตพวกน่ะเขาจะไปไหน เดี๋ยวมาชีวิตมันก่อน
มันต้องปาดนี่ก็ไม่หรอ
แต่ว่าเราเอามาแข่งมันก่อนแน่นอน มันตีบอลที่จะตัดเนี่ยหลายหลายมันตัด
หงายบอกไม่ใช่เลย
มัน
มันเปิดเมื่อไหร่นี่หงายก็มันคือเห็นว่ามันเปิด
มาก้อนนี่มันเป็นไงนั่นบ่ มันจะส้นมันบ่นี่
น้ำซุปกัน นี่คือด้วย
พัดพับเองไม่ใช่ไปตัดบ่คุณน่ะ
หืม
มันเลยมานี่ไหม
มันติด
โอ้โหเดี๋ยว
บอกว่ามันตีเลยนี่มันบ่
เดี๋ยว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 ซุปกันนี่เขาอ่าวมากเลยตัวทึ่งขอบนะเขาต้องได้ตัด
เออ มันมันเงือกเดี๋ยวอยู่นะมั้ง
มันเงือกได้
บ่ตัดบ่ บอกไหม
ตุ้ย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 มาจ้า
ลงแล้ว ลงลง ฮะ
ยัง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 
เจ้าไหน
อันยกให้ตุ้ยมันแน่น่ะ
ตุ้ยมาหลังดันมาหลัง
เกอ
ยกขึ้นไป
ดันดัน
บอแมน
แห้งแห้งพวก
มันต้องยู่นะยู่นะยู่ยู่
ทางไหนเบา
มึงมึงงะไต่เอาจังเลยปะ
มุมเข้าไปบักเท่ายู่เข้าไปหาเบาอัด
มึงอยู่เทิงตอนนี้ยุ่งของมันนี่ผมว่า
ไหนบอ
เขาจะพอเหมือนตุ้ยมึงยกยกขึ้นยกขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวมันให้เขาตุ้ยมันให้เขา ยก
เกอยก
ทนบ่
งาไปเบิ้ง อ่ะยกสูงมาสูงมาสูงมา
เออนี่ละ สุดหลัง
ซุปนะครับบ่
ยกขึ้นยกขึ้นเออเออ
เออ นี่เฮ้ยทำอีกับกันไปเลย
เอ้ย ไปพับพับออกไป
ปิดเบิ้ง ปิดเบิ้ง
ปิดเบิ้ง
ปิดเบิ้ง
สุน
เออ
บุรีบ่สุน สุนบ่
กินยัง
กินยังวะ
ปิดอยู่ซื่อ
จะพับขึ้นบ่
ดีลำ
โอ้สุดบรรทับ ต้นนี้ขนาด
ตัดขึ้นบ่
ต้นทุก
อ้าว
ตัดอีก
เข้ามึง
เอาเข้าจัดมาตัดเข้า
แตกตัดขอบนั้นเขาบ่ตัดบ่
ตัดที่กันเลย
ตัดออกมาโดดแล้วเนาะเห็นบ่
ขอบไหน มันเปิดบ่ได้อันนั้นมันเปิดบ่ได้
มันยกขาบ่ได้ดิ
ยกไปเลยตัวนี้ก็ตัดไปเลย บ่ต้องถามตัดเลย
ตัดดอกให้หมด
ตัดเลยจังถาม
แม่น เมื่อนั้นจะเตรียมไหม
เจ็บไหม
เดี๋ยวตัดสั้นต่อไม่พอซื้อ
โอ้ย
นี่มันมากอยู่ น่ารักอีหลีว่ะ
เขาว่าคืออันนี้อะไรนะฝาโลงศพเหรอ
ฟาโล
ฟาดูโอเคคางดีไหมฟ้าที่ที่ไหนเป็นไล่ไล่อะไร
เหมือนฝาโลงมันว่า
ฟังสุดทีเนาะ
นะไล่วันดีนะลงตกเลย สัปเหร่อโรงเย็น
สัปเหร่อลูกทอง
ขลังเนี่ยเฮ็ดขึ้นด่ารถเนี่ย
ตัด
ตัดงานต่อพองาน
ผมว่าเฮีย
ใส่ใช้
มันตีได้เบาทุกอันเลยบ่
ตัดเอาเลยสามอันนั่น
ตัดเลยตามมาเลยตัดให้มันเสมอ
เสมอบ่อยบ่เป็นยักษ์ๆนะ
นะโว้ย
เอาไล่ไทยบ่
มาเอาไปตัดหญ้านะ
เสมอกันกินหลับไปแล้ว
อะไรไหน
เอาไล่ไทยบ่กูว่า
ไล่ไทย
เดี๋ยวไฟไฟก็ติ
เออคนบ่มีไฟนี่เดี๋ยวนี้
ไฟหายโดนยืมมือเรา
เอาไฟหนาหรือไฟยัง
แล้วตาดมไปใส่หรอ
ไฟแบตบ่
ถอย ไปไปไปกระเป๋ามึงเลย
ฮะโอ้ยไฟเดี๋ยวนี้
อันจิไปซื้อร้านยี่สิบบาทมาให้ดอก
เอ้าตัวนี้ก็หายวะ
แผงละหลายๆอันนั่นไหม
อันห้างนี่ใส่เย้า
จะเป็นยากคัก
เอาให้มัน
เดี๋ยวกูแต่งให้
ต้องซื้อมามัดไว้ใส่ตู้เสาเลยวะ
คือเก่าแกะออกคือเก่า
มัดจักแปดเสาพุ่นหมุดสูทั้งมัดทั้งเกียร์ทั้งถอด
โอ้ยแขนมันเบิดแล้ว
เบิดกระตัดไอ้
จุดมัน จุดบ่ติด
โอ้อันที่หัวกูเคยแค่เฮ็ดโอ้โห
โอ้มันบ่อันนี้ดอกมันจี้รถมันบ่ติดดอก มันติดยากคือหยังนี่
อืม
เปิดแก๊สอีกเจ้ามึงเปิดแก๊สให้มันไป
โอ้
เปิดแล้วเห็นบ่เนี่ยตายอยู่
ดูดูเป่าเบิ้ง
โอ้ยแห้งไม่เท่า
เฮ้ยโอ
เออ้ กด
เป็นไง
เป็นเมื่อกี้นะครับ
เป็นตะลิเกียวบ่
ครับผม
ฮะ เขาบ่ต้องไปซื้อสีมาใหม่หรอ
ซื้อมาใหม่เลยไปซื้อก็ซื้อมา
เอามาทาใหม่
เผาเหรอ
ติดเบิ่ง
เดี๋ยวเวลาเผาเหรอ อีลูกหนู
มันมันล็อกอยู่ไหม
ไม่เป็น
อยู่
ปัดตอนเฮาเอามามันล็อกบ่อยู่เนาะ
ล็อกไปอยู่มันต้องเฮ็ดอันนี้ไหม
ได้
ก็แค่นั้นเด้มันก็อยู่แล้วนั่นเด้
อยู่อยู่เวลาแลนไปมันขัวออก
เพื่อออก
ตามจริงเขาจะมีน็อตพันอยู่นี่เด้เขาบ่ตาตัวหนึ่ง
ของผู้ใด
ไอ้น็อตล้อสี่ล้อ
ตัดอีกแล้ว
เขาแม่
เอาเขามาส่งไว้เด้อ
อายุแล้วของเบิดของเบิด
ตัดบ่
บอก
มันต้องยกขึ้นนี่มันตัดได้บ่
เอาเกลือไปเปิดเรื่อยๆของพวกเหรอ
มาหน่อย
สิตัดได้สิตัดได้ฮะ
อืม
ผู้ใดโทรมาก่อน
มาหน่อย
รถสัปเหร่อย่างบ่ได้อยู่นี่มาเบิ่งแน่
นู่นระว่าง
มันเป็นหยัง
จะต่อเข้า
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวให้บ่าวอัดยกให้แล้วผมเอาเนี่ยไปห้อง เป็นหน่อย
โอ้โหถอดมายางไง รีบถอดมึง
บ่ยัง
ยกยกขาให้มาเที่ยวเนี่ย
โอ้ถอดแล้วใส่ไหมย่างไอ้
ฟ้าฟ้านี่นะ
เออให้มาเที่ยวมันอยู่ห้องตัดฟังนั่นนะอันนี้ห้องเลยบ่
มือคือกัน
ยกแล้วก็ตั้งนะ
อันนี้มันคือจูบินเจ้าอยู่หั่นน่ะ
อันปั๊บปั๊บบล็อก
ขึ้นมาขั้นใด
ปั๊บบล็อกมาทางหน้าก่อนติ
เอาเอาขึ้นอีกมันบ่
แม่น
อยู่ใส่
ยกอันนี้บ่ขึ้น
ของหน้าวะ
ขึ้นบ่
ฮะ
ขึ้นบ่
อาจจะขึ้นอยู่
ตรงไหน
ได้
เออ
จับเอาไว้
เอาแนวงานบ่เอายัง ไปเลยไปเลย
เอาเบาะขึ้นมา
ครับมา ขึ้นนั่งมันขึ้นมาหน่อย
ได้ซ้ำนี่บ่
มันยกได้มันเอาแนวค้ำเอาแป๊บที่ส่งให้ค้ำไว้ค้ำไว้ค้ำไว้เดี๋ยวบอกเจ้าจับกัน
เอา
อุ้ยมัน
เป็นหยังมันคือได้ซ้ำนี่อ่ะ
อุ้ยบ่
มันต้องตัดขอบมัน
น่าเรื่อง
จะไปปล่อยมันแห้งหรือเปล่า
ออกไปย่างตัดที่ห้างคนเท่า
จะไปตัดเลย
เอาบันไดแล้วบันได
นั่นไปได้ด้านทางอ่ะเอาโค้งมันมันติด
ที่ใครอ่ะ
ยืนในข้างนั้น
เออ
มันติดเด็กขาบ่
เออ
เคยมีคู่ตา
นี่นะคะ ฝา เปิดไม่ได้ ต้อง ตัดออก
ผู้ใด
เออมันหักเข้านี่อันนี้
กำมือ กำมือ
หัก
เหยียบอันไหมเหยียบอันไหม
เดี๋ยวมันไหม
ผู้ใด
หันข้างไม่ติดเอาบ่ได้
ได้ไฟล่ะอยู่ที่ไหน
ตุ้ยไฟอยู่ไหนตุ้ย
อันเดี๋ยวไปซื้อไฟแช็กมาให้เขาก่อน จะมันยากคัก
เอา
ถือว่าไฟบดีเลยเรา
ติดจักปี
บายมือนี้เลย
เขาก็มาเอาเจ้าไปนำเขาว่าเจ้าขายยังไม่ส่ง
เออ เห็นดิ